ก็สวัสดีครับผมพบกับผมแทนคุณนะครับ อยู่ในช่องอนุชาเบ้ามีครับผมวันนี้ก็ไปเล่นเกม ROV เช่นเคยครับผมวันนี้ผมก็จะเล่นแมงเจงก้าครับผม ก็ชมในคลิปกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมไปดูในคลิปเอาครับผมวันนี้ผมหัดเล่นเกมนะครับ โอเคไปดูกันเลยครับ คือเปิดเกมมาผมก็เจอกับช้างครับผมก็ เจอลุมอยู่ครับสองคน แล้วผมก็เดิน ตอดตอดเขาไปเรื่อยครับผมไม่มีอะไรทำก็ตอดไปเรื่อยครับ เขามาสองคนครับผมเขาก็จะมากดเลนกลางของผมนะครับ เนี่ยผมก็จะถอยเดินถอยเดินนี่ตามภาษาผมเนี่ยผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งครับผมหัดเล่นเกม ผมก็เดินไปทั่วครับตามภาษาผมครับผมคิดอะไรได้ผมก็เดินไปเดินเล่นเล่นไปเรื่อยครับ โอ้ใครอยากเล่นด้วยก็ฝากด้วยครับผมมาแบกผมหน่อยครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมครับผมช่วงนี้ติดงาน งานติดผมงอมแงมเลยครับช่วงนี้ กลับไปดูตัดมาที่ผมก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งตายหนึ่งครับผมตัดเกมมา ประมาณสี่นาทีครับผม ไม่ไม่ได้ถ่ายช่วงเมื่อกี้มันตัดไปผมก็มาถ่าย ช่วงที่บวกกันแล้วครับผมก็มาลักบัฟฟ้าฝั่งตรงข้ามครับผม โอเคครับผมแล้วก็ โอ้โหอย่างนี้ก็ ชุลมุนครับวุ่นวายครับผมก็เข้าไปแจมครับ ตอนนี้ก็วุ่นวายกันอยู่ครับผม ก็เรียบร้อยครับตายไปครับดูไม่ทันครับภาคไม่ทัน ผมก็ได้มาสองคิว ไม่รู้เมื่อกี้ผมรู้ไม่ทันผมไม่รู้ว่าผมฆ่าตัวไหนตัวนี้ก็จะมาฆ่าช้าง นี่ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ครับ ตีคลิปไปเรื่อยๆครับผมไม่มีอะไรทำ เล่นเกม ROV เนาะ ใช่ผมไม่ทำอะไรผมก็ต้องตีคลิปตีป้อมธรรมดา นี่ตีป้อมอยู่มาแล้วฮะแวนฮะแวนกับด้วงมา นี่มาฮะเปิดผมผมเปิดเปิดโอ้โหผมก็วิ่ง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 เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตุยไปแล้ว ตุยไปแล้วผมจะอยู่ทำไมครับผมก็ต้องวิ่งสิครับ โอ้โหเพื่อนตุยแล้ว เพื่อนบอกว่ามึงไม่ช่วยกูเลยเฮ้ยเรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่ครับผมช้างกับแวนนะครับผมก็ได้มาหกคิวฮะ ตอนนี้ช่วยไปหนึ่งไอ้นี่มันชื่อว่าอะไร เรียนอ๋อไม่รู้ เรียกผิดเรียกถูกเออเรียบร้อยไหมเรียบร้อยฮะผม จัดไปตอนนี้เจ็ดคิว ครับผมก็เดินไปครับผม เดินไปเดินมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ด้วงด้วงครับข้องใจข้องใจข้องใจอะไรครับข้องใจอะไรครับมาดิครับมาดิ โอ้ตามผมทันไหมล่ะ โอ้ไม่อยู่แล้วครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไม่อยู่คนหนึ่งครับผม นี่ผมก็เล่นมาตอนนี้ก็ได้หกนาทีครับผม ฝั่งเราก็ได้ไปสิบสี่คิวนะฮะ ฝั่งเขาได้ไปสิบคิวครับผม ส่วนผมก็ได้มาตั้งเจ็ดคิวครับโหตบมือครับตบมือ รออะไรครับตบมือหน่อย ไม่มีเอฟเฟกต์ตบมือครับ โอ้โหครับ นี่ออกของไปออกของตามใจตัวเองนะครับผม ถ้าพูดไปเรื่อยครับผมไม่มีอะไรพูด โอ้โหผมก็บวกกันยับตอนนี้ บวกกันยับ โอ้โหผมก็เปิดนะครับ โอ้โหเหตุอะไรฮะ ผมไม่ใช่แทงนะครับ ผมเปิดเปิด เพื่อนเปิดผมก็ตามครับเพื่อนตามผมก็เปิดมาครับด้วงมาด้วงมาตอนนี้เข้ามาในวงล็อกสจริงโอ้โหเรียบร้อยไปครับผมโอ้ยโดนสี่หนึ่งสามหนึ่งคุณจะไหวหรอครับ โอ้โหตอนนี้ ฝั่งเขาตายไปสี่คนนะครับผมก็เหลืออยู่ตัวดึงโอ้โหเข้ามาเข้ามาแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ไม่ดีครับแจ็คดึงมาก็เรียบร้อยครับผมยอนคิวไป แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาตีป้อมกลางฮะ ได้ไหมครับผม ได้ไหมครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไป แต่ผมไม่อยู่คนนึงครับผม กดอันติเพื่ออะไรครับผมก็ไม่รู้ผมก็กดไปงั้นอ่ะกดตัวไหนได้ก็กดเรียบร้อยเรียบร้อยผมไม่รอดครับโอ้ตายแล้วด้วง ด้วงน่าจะแค้นผมอะผมคิวเข้าไปประมาณสองคิวอะ โอ้ตอนนี้ฮะทีมผมก็ได้เปรียบอยู่ โอ้เปรียบได้เปรียบเยอะฮะ ตอนนี้ ก็ได้เปรียบเยอะอยู่ครับผม มาดูเพื่อนเล่นก่อนครับผมก็ ตุยไปแล้ว ทุกคนก็พูดว่าเอ้ยมึงพูดอะไรฮะไม่พูดไม่หยุดเลย ผมก็ ไม่มีอะไรพูดแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมก็เล่นเกมตามภาษาเด็กติดเกมครับผม เราก็ไปเลนกลางครับ
Super creep
โอ้เพื่อนอยู่เลนกลางครับตอนนี้เรากำลังไปสมทบนะครับเพื่อนรอเราก่อน
ส่งออกไปแล้ว
มาครับผม รวมตัวเอาไม่มีใครตามผมหรอเอามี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 นึกว่าไม่มีโอ้โห ผมก็เปิดฮะผมตัวเปิดอยู่แล้วผมเปิด เพื่อนๆก็ต้องตามนะครับผม ถ้าเพื่อนไม่ตามผมก็ตุยฮะ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยโอ้โห เพื่อนตายผมจะอยู่ทำไมครับผม เราก็มาแอบ ฟ้านี่ผมขอนะครับ ผมขอเขาแล้วนะเขาอนุญาตให้ผมมาผมก็ จัดเลยครับ เรียบร้อย
ออกมาแล้ว
อันนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆเลือดครึ่งหลอดใครจะอยู่ครับ เก่งตุยมากเลยครับตอนนี้ เล่นไปก็โอ้ไม่ไม่รู้อ่ะผมก็ บันทึกไอ้นี่เอาผมก็เอามา พูดไปด้วยเล่นไปด้วยฮะ ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วจะจะคุยกับใครฮะ คุยคนเดียวครับผมก็จะไปเรียนนี่ไง เล่นหน้าโอ้โหขึ้นกับเพื่อนก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผมได้มาอีกหนึ่งคิว ไล่ครับไล่ครับ ไล่สุดผมเอาสุดไม่เอาทรงผมเอาทรงไม่เอาสุดครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เรียบร้อยโอ้โห เขาหนีไปได้นะครับผมเราก็จะเอาป้อมเขานะครับ ผมไม่ได้คิวผมก็เอาป้อมมาครับผม อยู่ที่ว่าคุณจะให้ผมเอาอะไรถ้า ผมได้คิวคุณก็ไม่เสียป้อม เสียอยู่ดีอ่ะ มาดิเปิดไปครับผม เปิด ผมเปิดใครตามตามใครจะเปิดโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วชุลมุนวุ่นวายโอ้โหจักอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ผมก็พากไปเรื่อยครับผมโอ้ยนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยผมก็ได้มาสิบเอ็ดคิวตอนนี้โหตายไปสองครับ ได้มาสิบ สองช่วยเหลือครับผม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ช่วยเหลือเพื่อนสิบสอง
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จบบ้านได้จบบ้าน
creep
จบบ้านได้ไหมครับตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆครับผม จะจบไม่จบจะจบไม่จบจบไหม ผมว่าไม่รอดโอเคครับโอ้โห จบไปได้ครับผมแบบสวยงามพระรามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผม เมื่อกี้จบ บ้านกับเพื่อนสองคนนะครับนี่ หวานเจี๊ยบไหมล่ะครับผม คลิปนี้มีอะไรครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ